จะเป็นอย่างไรเมื่อแผนการปล้นของกลุ่มโจรสุดธรรมดา มันได้มีความลับอะไรบางอย่างที่อันตรายมากๆถูกซ่อนเอาไว้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Pawn รุกฆาตคนปล้นคน โดยที่ตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง ซึ่งโจรพวกนี้ก็ได้เข้าไปปล้นร้านอาหารที่สุดแสนจะธรรมดา แต่แล้วพอเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะดูเหมือนว่าร้านอาหารแห่งนี้ได้มีอะไรบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้ มีหนำซ้ำสิ่งที่ว่ามานั้นยังมีผู้คนมากมายต้องการมันด้วย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกฝ่ายพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดมาครอบครองนั่นเอง สุดท้ายแล้วเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลงยังไง รวมถึงสิ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้มันจะคืออะไรกันแน่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่นายตำรวจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิว โดยที่วิวก็จะเป็นตำรวจสายตรวจที่ทำงานในคืนนี้ และก็เหมือนอย่างเช่นเคย หลังจากที่วิวเขาทำงานเสร็จ วิวเขาก็มักจะเข้ามาทานอาหารที่ร้านแห่งนี้อยู่เป็นประจำ แต่ทว่าหลังจากที่เขาได้เดินเข้ามาในร้านอาหาร วิวเขาก็ได้สังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นท่าทีของชาลีชายเจ้าของร้าน ที่ดูร้อนรนและก็ยังไม่ยอมเล่นหมากรุกกับเขา ซึ่งโดยปกติแล้วชาลีเขาก็มักจะชอบเล่นหมากรุกกับวิวตลอด อีกทั้งบรรดาลูกค้าในร้านก็ยังดูนั่งนิ่งผิดปกติ รวมถึงเด็กเสิร์ฟอย่างบอนนี่ก็ยังดูวิตกกังวลเกินไปด้วย และเหตุผลที่ทำให้ทุกคนในร้านของชาลีเป็นแบบนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนที่วิวได้เดินเข้ามา มันได้มีกลุ่มโจรจำนวนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ภายในร้าน และเจ้าโจรที่ว่าก็บังคับให้ทุกคนในร้านทำตัวเป็นปกตินั่นเอง แต่ด้วยความที่ทุกคนก็หวาดกลัวกันมากๆ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ที่พวกเขาจะทำตัวผิดปกติแบบนี้ ทางด้านวิวพอเขาเริ่มจับผิดสังเกตได้ วิวเขาก็พยายามสื่อสารกับชาลีว่ามีอะไรผิดปกติไหม ส่วนทางฝั่งชาลีก็พยายามส่งซิกว่ามีโจรอยู่ด้านล่างเขา และพอทั้งสองคนมั่นใจแล้วว่าทั้งสองฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกัน ชาลีเขาก็ได้เปิดฉากโดยการสาดกาแฟใส่เจ้าโจรที่อยู่ด้านล่างเขา ส่วนวิวเขาก็ได้ชักปืนขึ้นมารับมือกับเจ้าโจรที่อยู่ด้านในทว่าถึงแม้ว่าวิวเขาจะสามารถจัดการกับโจรที่อยู่ภายในร้านไปได้ แต่สุดท้ายชาลีเขาก็ได้ทำพลาดถูกโจรที่อยู่ข้างๆเขาใช้ปืนลูกซองที่อยู่ภายในมือยิงเข้าอย่างจัง และนั่นมันก็เลยทำให้ชาลีเขาได้ตายลงไปจากเหตุการณ์นี้ แต่แล้วหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างมาได้จบลง ปรากฏว่าที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดของชาลีเท่านั้น พร้อมกับที่ตัวหนังได้ตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งจู่ๆก็ได้มีชายปริศนาเดินเข้ามาในห้อง และเขาก็ได้พูดถามชายตรงหน้าไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในร้านของชาลีกันแน่ ทางฝั่งชายคนที่นอนรักษาตัวอยู่ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ย้อนกลับไปในเหตุการณ์คืนที่เกิดเหตุ ในคืนนั้นเองจู่ๆก็ได้มีกลุ่มโจรสามคนบุกเข้ามาในร้านของชาลี ระหว่างที่ทุกคนในร้านกำลังนั่งทานอาหารกันอย่างเพลิดเพลิน เดริกชายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าของกลุ่มโจรเหล่านี้ เขาก็ได้ใช้ปืนที่อยู่ภายในมือทำการบังคับข่มขู่ทุกคนให้พากันไปยืนอยู่ที่มุมร้าน ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวของชาลีที่เป็นเจ้าของร้านด้วยซ้ำหลังจากนั้นเดริกก็ได้ให้บิลลี่นำกระเป๋าใบใหญ่ไปใส่โทรศัพท์มือถือพร้อมกับกระเป๋าตังค์ของคนในร้านเอาไว้ และถึงแม้ว่าพวกเขาทุกคนจะไม่อยากยินยอมทำตามแค่ไหน แต่ในเมื่อพวกเขาได้ถูกปืนจ่อไว้ สุดท้ายทุกคนก็เลยต้องจำใจทำตามสิ่งที่เดริกสั่งมานั่นเอง ระหว่างที่ทุกคนในร้านกำลังทำตามสิ่งที่เดริกสั่ง หนึ่งในคนที่อยู่ภายในร้านของชาลีก็จะมีนิกพระเอกของเราอยู่ด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้น สิบสอง ชั่วโมงนิกเขาก็เพิ่งจะออกมาจากเรือนจำภายในเมือง และก็เป็นอแมนดาภรรยาของเขาเองที่เป็นคนขับรถไปรับด้วยความที่ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งแล้ว พอได้กลับมาเจอกันแบบนี้ทั้งคู่ก็ดีใจมากๆ อีกทั้งทางฝั่งของอแมนดาเธอก็กำลังตั้งท้องลูกชายของนิกอยู่ด้วยนั่นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้นิกเขารับปากว่าจะไม่ทำผิดแบบนี้อีกแล้ว รวมถึงเมื่อนิกรู้ว่าวันนี้มันก็เป็นวันอัลตราซาวด์ของอแมนดานิกเขาก็ได้ตัดสินใจยอมผิดเวลากับนัดที่สำคัญที่สุดเพื่อที่เขาจะได้ไปดูใบหน้าของลูกชายเป็นครั้งแรกนั่นเอง แต่แล้วระหว่างที่พวกเขากำลังขับรถไปที่คลินิกจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาตัดหน้ารถอย่างกระทันหันแถมชายคนนั้นก็ยังต่อว่าอแมนดาที่ขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือด้วยนิกที่ได้ยินแบบนั้นก็เกือบจะลงไปมีเรื่องซะแล้ว แต่ทว่าด้วยความที่อแมนดาเธอก็ขอร้องเอาไว้ บวกกับทางฝั่งของบอนนี่เพื่อนสาวของอแมนดาที่เธอได้ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารของชาลีขึ้นรถมาพอดี สุดท้ายนิกเขาก็เลยยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้ไป พร้อมกับที่ตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาในตอนปัจจุบัน ซึ่งมันก็เป็นเวลาหลังจากที่กลุ่มของเดอริกสามารถควบคุมทุกคนในร้านได้แล้ว ดูเหมือนว่าเดอริกเขาก็จะรู้ดีว่าด้านหลังร้านมันมีตู้เซฟที่ใช้เก็บเงินซ่อนเอาไว้ เดอริกเขาก็เลยบังคับชาลีที่เป็นเจ้าของให้พาไปที่ตู้เซฟนั้น และพอมาถึงเขาก็ได้บังคับให้ชาลีเปิดตู้เซฟนี้ในทันที แต่พอชาลีเขาได้เปิดตู้เซฟออกมาและไม่เจอเงินสักใบเดียวเลย เดอริกเขาก็ได้ทำการลงมือทำร้ายชาลีไปทีหนึ่งและเขาก็ได้บอกกับชาลีไปว่าคิดว่าตัวเขาเองนะโง่เหรอ เดอริกได้ตะโกนบอกกับชาลีให้บอกมาว่าตู้เซฟที่เก็บเงินจริงๆอยู่ไหน จนในท้ายที่สุดชาลีก็ได้ยอมเปิดตู้เซฟจริงๆให้กับเดอริกได้เห็น แต่เขาก็ได้บอกกับเดอริกไปว่าเขาเปิดตู้เซฟนี้ไม่ได้ เพราะว่าตู้เซฟตรงหน้ามันเป็นระบบที่สามารถเปิดได้แค่ตอนเที่ยงคืนเท่านั้นทำเอาเดอริกที่รู้ความจริงว่าเป็นแบบนี้เขาก็ได้ร้องแหกปากออกมาเลย ซึ่งบิลลี่ที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีเขาก็ได้เดินเข้ามาดู และเขาก็ได้รู้เรื่องที่ตู้เซฟเปิดไม่ได้จากปากของเดอริกแล้ว ดูเหมือนว่าบิลลี่เขาอยากจะให้เดอริกพอแค่นี้ แต่ทางฝั่งเดอริกที่ต้องการเงินที่ถูกเก็บอยู่ในตู้เซฟเขาก็ได้ตั้งใจจะอยู่รอเวลาจนถึงเที่ยงคืน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆทำให้บิลลี่เขาไม่เห็นด้วยเลย แถมที่มันหนักไปมากกว่านั้น ก็คือได้มีตำรวจสายตรวจคนหนึ่งมาจอดรถอยู่ที่หน้าร้านของชาลี และตำรวจคนที่ว่าก็คือวิวลูกค้าขาประจำของชาลีนั่นเอง ทางฝั่งเดอริกเขาก็มั่นใจว่าวิวต้องเข้ามาแน่ๆ เดอริกเขาก็เลยบังคับให้ทุกคนไปนั่งที่ และทุกคนก็ต้องทำท่าทีให้เหมือนเป็นปกติราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลยด้วย ไม่นานนักวิวเขาก็ได้เดินเข้ามา แล้วมันก็เป็นเหมือนกับเหตุการณ์ในตอนต้นเรื่อง แต่ทว่าสิ่งที่มันแตกต่างไปจากเหตุการณ์ที่ชาลีได้คิดเอาไว้ นั่นก็คือวิวเขาเลือกที่จะไม่ได้ทำอะไรเลย และหลังจากที่วิวเขามั่นใจแล้วว่า มีคนที่ไม่ใช่ลูกค้าแอบแฝงตัวอยู่ภายในร้าน วิวเขาก็ได้เข้ามาโทรศัพท์ในห้องน้ำเพื่อโทรหาเอิร์ธซึ่งเอิร์ธเขาก็เป็นนายตำรวจอีกคนหนึ่งและก็ดูเหมือนว่าเอิร์ธเขาน่าจะส่งให้วิวเข้ามาเอาอะไรบางอย่างในร้านของชาลีด้วย และแผนการที่ว่านั้นพวกเขาก็ต้องหลบซ่อนสายตาของยูริชายผู้ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในเมืองนี้ ซึ่งยูริก็เป็นคนที่วิวเขารู้จักเหมือนกัน แถมยูริก็ยังนั่งอยู่ข้างวิวเมื่อกี้ด้วย วิวที่คิดไปว่าคนที่แฝงตัวอยู่อาจจะเป็นคนของยูริก็ได้ด้วยความตกใจเขาก็รีบมาโทรหาเอิร์ธเพื่อจะถามว่าเอายังไงดี แต่แล้วระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่นั้น ปรากฏว่าวิวเขาก็ได้ยินเสียงของใครบางคนที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำวิวก็เลยใช้ปืนของตัวเองข่มขู่ให้ชายคนนั้นเดินออกมา ทำให้นิกที่ซ่อนตัวอยู่ เนื่องจากรู้ว่ามีโจรเข้ามาปล้นร้านของชาลีนิกก็ได้ยอมเดินออกมาตามที่วิวเขาได้สั่งเอาไว้ ส่วนทางด้านวิวที่เห็นว่านิกได้รู้ความลับของเขาไปแล้ว วิวเขาก็ตั้งใจจะปิดปากนิกลงที่นี่ไปเลย แต่ในท้ายที่สุดก่อนที่วิวเขาจะได้ลงมือ ปรากฏว่าวิวก็ได้ถูกเดอริกที่ตามมายิงจัดการไปซะก่อน หลังจากนั้นเดอริกเขาก็ได้ลากตัวของนิกที่เจอภายในห้องน้ำออกมาด้วย และพอเขาออกมามันก็เป็นเวลาที่เกือบจะเที่ยงคืนพอดี เดอริกก็เลยบังคับให้ชาลีไปเปิดตู้เซฟให้กับเขา แต่ด้วยความที่ร่างกายของชาลีก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ เดอริกเขาก็เลยสั่งให้แอรอนพ่อครัวภายในร้าน เป็นคนที่จะพยุงชาลีไปถึงตู้เซฟ แล้วก็หลังจากที่แอรอนได้พาชาลีมาถึงตู้เซฟจนได้ สุดท้ายชาลีเขาก็ยอมเปิดตู้เซฟให้กับเดอริก แต่ทว่าในตอนที่ตู้เซฟเปิดออก มันก็ได้มีปืนอยู่กระบอกหนึ่งถูกเก็บไว้ในนั้น ซึ่งชาลีเขาก็ตั้งใจจะเอาปืนที่ว่าหันมาจัดการกับเดอริก บวกกับทางฝั่งของแอรอนที่รู้อยู่แล้ว แอรอนก็ตั้งใจจะใช้มีดที่อยู่ไม่ไกลเล่นงานบิลลี่อีกคนหนึ่งไปด้วยทว่าสุดท้ายแผนการของพวกเขาก็ล้มเหลว ซึ่งทางฝั่งชาลีกับแอรอนก็ได้ถูกพวกของเดอริกยิงจัดการลงไป และพอเดอริกเขาได้จัดการกับชาลีไปแล้ว เดอริกเขาก็ได้หยิบเงินที่อยู่ภายในตู้เซฟทั้งหมดใส่กระเป๋าของบิลลี่ แต่ทว่ามันก็ยังมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เดอริกเขาไม่ได้หยิบใส่ไปด้วย หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้เล่าย้อนกลับไปก่อนที่เดอริกเขาจะมาปล้น ในตอนนั้นเองระหว่างที่เดอริกกำลังนั่งเพลิดเพลินกับแฟนสาวของเขา จู่ๆเอิร์ธพร้อมกับนายตำรวจอีกหลายคนก็ได้บุกเข้ามาในห้องของเดอริก ซึ่งดูเหมือนว่าเดอริกเขาก็จะเคยเป็นสายให้กับเอิร์ธมาก่อนด้วย แต่ยังไงซะเพื่อแลกกับความผิดที่เดอริกเขาเคยได้ทำเอาไว้ เอิร์ธเขาก็ได้บังคับให้เดอริกไปที่ร้านของชาลี ซึ่งเขาก็ตั้งใจจะให้เดอริกเข้าไปปล้นฮาร์ดไดรฟ์ของยูริที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในตู้เซฟของชาลีออกมา โดยฮาร์ดไดรฟ์ที่ว่ามันก็เป็นฮาร์ดไดรฟ์ที่มีรายชื่อคนในองค์กรอาชญากรรมของยูริ และหนึ่งในนั้นก็คงจะมีรายชื่อของเอิร์ธอยู่ด้วย แต่ทว่าเอิร์ธเขาก็รู้มาว่ายูริกำลังจะหักหลังพวกเขา ซึ่งยูริก็ตั้งใจจะส่งรายชื่อทั้งหมดให้กับทาง เอฟ บี ไอ ทำให้ก่อนที่เหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้น เอิร์ธเขาก็อยากให้เดอริกเข้าไปเอาฮาร์ดไดรฟ์นั้นออกมา และพอเขาได้ฮาร์ดไดรฟ์มาแล้ว เอิร์ธเขาก็จะส่งใครบางคนเข้าไปรับฮาร์ดไดรฟ์ต่อมาจากตัวของวิวนั่นเอง ซึ่งพอเดอริกเขาได้ฟังรายละเอียดมาทั้งหมด เดอริกเขาก็อยากได้ทีมที่จะไปทำงานนี้ด้วย แต่ทางฝั่งเอิร์ธเขาก็กำชับให้เดอริกทำงานนี้คนเดียวทว่าด้วยความที่เดอริกเขาก็โลภอยากจะได้เงินในตู้เซฟด้วย เดอริกเขาก็เลยชักชวนให้พวกของบิลลี่มาร่วมงานนี้ แถมเขาก็ยังได้เข้ามาปล้นก่อนเวลาที่เอิร์ธได้นัดเอาไว้อีก สุดท้ายเรื่องราวมันก็เลยเลยเถิดจนกลายมาเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน แล้วก็ที่มันหนักไปมากกว่านั้น ก็คือได้มีตำรวจจำนวนมากเข้ามาล้อมร้านของชาลีเอาไว้แล้ว ที่ด้านนอกร้านเจฟที่เป็นเจ้าหน้าที่เจรจาเขาก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเหมือนกัน ซึ่งทางฝั่งเอิร์ธที่รับหน้าที่ดูแลเหตุการณ์ในตอนนี้อยู่ เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆในร้านให้กับเจฟได้ฟัง และด้วยความที่ก่อนหน้านี้วิวก็ได้บอกชื่อของนิกกับเอิร์ธเอาไว้ พอเอิร์ธเขาลองไปตรวจสอบดู เอิร์ธเขาก็ได้เห็นประวัติว่านิกเพิ่งจะออกมาจากคุก เอิร์ธเขาก็เลยได้บอกกับเจฟไปว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดก็น่าจะเป็นตัวของนิกที่มีประวัติน่าสงสัยอยู่ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เอิร์ธเขาบอกไปแบบนั้น นั่นก็คงเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากให้เจฟรู้เรื่องของเดอริกนั่นเอง ส่วนทางด้านเจฟหลังจากที่เขาได้รู้เรื่องนี้แล้ว เจฟก็ได้เริ่มงานเจรจาของเขาโดยการโทรติดต่อเข้าไปด้านใน ส่วนทางฝั่งของเดอริกในตอนแรกเขาก็ได้ให้บอนนี่เป็นคนรับสายแต่ด้วยความที่เจฟเขาก็อยากคุยกับคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดเดอริกเขาก็ได้เอาโทรศัพท์มาคุยเองและเดอริกเขาก็พยายามพูดข่มขู่ให้กับเจฟได้รู้ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้รับความร่วมมือจากทางฝั่งของเจฟแล้วก็ตัวเขาเองก็จะเริ่มจัดการกับคนด้านในไปเรื่อยๆทำให้ทางฝั่งของเจฟก็รับปากว่าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่แต่พวกเขาก็อยากรู้ก่อนว่าตอนนี้คนด้านในเป็นยังไงกันบ้างเดอริกเขาก็เลยตั้งใจจะส่งหญิงแก่คนหนึ่งที่กำลังตกใจมากๆออกไปทว่าบิลลี่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าต้องมีคนพาหญิงแก่คนนี้ออกไปอยู่ดีแต่ทางฝั่งเดอริกเขาก็ยังตั้งใจจะทำแบบนี้ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่กำลังแตกคอกันอยู่นิกเขาก็เป็นคนอาสาจะพาหญิงแก่คนนี้ออกไปเองด้านเดอริกพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ขู่นิกไปว่าถ้าเกิดนิกไม่ยอมกลับมาภายในสามสิบวิเขาจะลงมือจัดการเป่าบอนนี่ที่เป็นเพื่อนของนิกทิ้งแน่ๆในท้ายที่สุดนิกเขาก็เลยได้จำใจพาหญิงแก่คนนี้ออกมาส่งให้กับเจฟแถมเขาก็ยังยอมกลับเข้าไปแต่โดยดีและก็ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรต่างๆให้กับเจฟเขารู้เลยด้วยทางฝั่งอแมนดาภรรยาของนิกระหว่างที่เธอกำลังอยู่ที่บ้านในที่สุดเธอก็รู้ข่าวแล้วว่าร้านของชาลีกำลังถูกปล้นทำให้เธอเป็นห่วงนิกสามีของเธอที่ไปนัดเจอกับพี่ชายที่ร้านอาหารมากๆแต่แล้วในตอนนี้เองก็ได้มีตำรวจคนหนึ่งมาหาอแมนดาที่บ้านและเขาก็ได้พาอแมนดาออกไปเพื่อจะไปจัดการกับเรื่องของนิกด้วยด้วยความเป็นห่วงสามีอแมนดาเธอก็ยอมออกมากับคนพวกนี้โดยที่เธอก็ไม่ได้รู้เลยว่าบรรดาคนที่อยู่ตรงหน้าเธอพวกเขาทั้งหมดก็ไม่ใช่ตำรวจที่ถูกส่งมาทั้งนั้นตัดภาพสลับกลับไปที่นิกพระเอกของเราหลังจากที่นิกได้กลับเข้ามาแล้วไม่นานนักเจฟเขาก็ได้ติดต่อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้เองดาริกที่เห็นว่านิกเคยออกไปแล้วเขาก็ได้สั่งให้นิกเป็นคนรับหน้าคุยกับเจฟโดยที่ดาริกก็ได้บอกกับนิกไปว่าให้นิกขอรถ เอส ยู วี กับเจฟและถ้าเกิดรถ เอส ยู วี มาถึงเมื่อไหร่ในตอนนั้นพวกเขาก็จะยอมปล่อยตัวประกันสามคนให้อย่างที่สองคือเจฟต้องเตรียมเครื่องบินเจ็ตที่มีน้ำมันเต็มถังพร้อมกับนักบินเอาไว้ให้ด้วยและพอพวกเขาไปถึงดาริกเขาก็จะยอมปล่อยตัวประกันให้อีกสี่คนสุดท้ายหลังจากที่พวกเขาได้บินออกไปแล้วดาริกเขาก็จะยอมปล่อยตัวประกันทั้งหมดให้กับเจฟซึ่งนี่ก็เป็นข้อตกลงทั้งหมดที่ดาริกได้บอกกับนิกเอาไว้ส่วนทางฝั่งนิกเขาก็ได้ออกไปคุยรายละเอียดทั้งหมดกับเจฟตามที่ถูกสั่งมาทั้งหมดและหลังจากที่บอกรายละเอียดให้กับเจฟได้ฟังแล้วเขาก็ยอมกลับเข้ามาเหมือนเดิมซึ่งตัวของเจฟที่รู้สึกเอะใจว่านิกไม่เหมือนกับคนที่อยู่เบื้องหลังเลยเขาก็ได้สั่งให้คนสืบประวัติของนิกจนรู้ว่านิกน่ามีภรรยาแล้วก็พี่ชายที่เป็นสายสืบเจฟก็ได้สั่งให้คนของเขาไปเชิญทั้งสองคนมาที่นี่แต่ปรากฏว่าในตอนที่คนของเจฟไปถึงบ้านของอแมนดาพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่ามีใครบางคนที่แอบอ้างว่าเป็นตำรวจได้พาตัวอแมนดาออกไปแล้วซึ่งในตอนนี้เองอแมนดาเธอก็กำลังนั่งคุยกับชายปริศนาเกี่ยวกับเรื่องของนิกอยู่ส่วนทางฝั่งดาเวนพอร์ตพี่ชายของนิกหลังจากที่เขาได้รู้เรื่องดาเวนพอร์ตก็รีบตรงมาที่ร้านของชาลีในทันทีและดาเวนพอร์ตเขาก็ยืนยันว่านิกต้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองคนได้มานัดเจอกันที่ร้านอาหารของชาลีโดยพวกเขาทั้งคู่ก็มาคุยกันเรื่องที่นิกกำลังหางานทำอยู่ด้วยความเป็นห่วงน้องชายดาเวนพอร์ตก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่งให้กับนิกเอาไว้ก่อนที่เขาจะออกมา ทำให้จากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นดาเวนพอร์ตเขาก็ยืนยันได้เลยว่านิกต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นทางฝั่งของเอิร์ธก็ยังยืนกรานว่าตัวของนิกมีความเป็นไปได้ที่จะร่วมมือกับโจรพวกนั้นไปแล้วตัดภาพเข้าไปด้านในในตอนนี้เองทุกคนก็วิตกกังวลกันมากๆแถมพอมีคนนึงได้เห็นร่างของวิวที่ถูกจัดการในห้องน้ำมันก็ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวกันเข้าไปอีกแต่แล้วระหว่างที่เหตุการณ์กำลังวุ่นวายอยู่นี้ปรากฏว่าทางฝั่งชายปริศนาที่ได้จับตัวอแมนด้าไปพวกเขาก็ได้โทรเข้ามายังโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของชาลีซึ่งในตอนแรกเดอริกที่ตกใจก็ได้ให้บอนนี่เป็นคนรับสายแต่พอรู้ว่าเป็นอแมนดาบอนนี่ก็ได้ให้นิกคุยต่อและพอทั้งสองคนได้คุยกันไม่นานนักชายปริศนาก็ได้ดึงโทรศัพท์ไปคุยเองทางฝั่งชายปริศนาเขาก็ได้พูดข่มขู่นิกไปเขาได้บังคับให้นิกนำฮาร์ดไดรฟ์ที่ถูกขโมยไปกลับไปใส่ไว้ในตู้เซฟเหมือนเดิมและถ้าเกิดภายในครึ่งชั่วโมงนี้นิกยังทำไม่สำเร็จพวกเขาก็จะลงมือจัดการกับอแมนดาแน่ๆส่วนทางด้านนิกถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่พระเอกของเราก็เข้าใจได้ว่าที่อแมนดาต้องมาถูกจับตัวไปมันก็มาจากที่พวกของเดอริกเข้ามาปล้นร้านของชาลีนั่นเองด้วยความโกรธจัดนิกก็เลยจะพุ่งตรงเข้าไปเล่นงานเดอริกแต่นิกก็ได้ถูกบิลลี่จัดการลงไปซะก่อนทว่าเดอริกก็ได้บอกให้บิลลี่ไว้ชีวิตของนิกเอาไว้เนื่องจากพวกเขายังจำเป็นต้องใช้นิกเพื่อเอาตัวรอดกันอยู่แต่ทว่าในเวลาเดียวกันนั่นเองทางฝั่งเอิร์ธเขาก็เห็นว่าท่าทีของเดอริกมันไม่ค่อยดีแล้วเขาก็เลยตัดสินใจส่งหน่วยสวาทสองคนเข้าไปจัดการด้านในแต่ปรากฏว่านายเจลโจรอีกคนหนึ่งที่กำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำเขาก็ดันบังเอิญมาเจอกับหน่วยสวาทสองคนนี้ที่กำลังจะแอบเข้ามาพอดีทางฝั่งนายเจลเขาก็เลยพยายามยิงสกัดเอาไว้ก่อนนั่นเลยทำให้เจฟเขารู้เรื่องว่ามีทหารสองคนกำลังพยายามบุกเข้าไปด้านในเจฟเขาก็เลยเดินมาต่อว่าเอิร์ธที่น่าจะเป็นคนสั่งการเจ้าพวกนั้นทว่าเอิร์ธเขาก็ยังตีมือทำเหมือนกับว่าเขาไม่รู้เรื่องแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถตบตาเจฟได้เนื่องจากคนที่มีอำนาจสั่งการนอกจากเจฟก็มีตัวของเอิร์ธอยู่คนเดียวนี่แหละและเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์มันเลวร้ายไปมากกว่านี้เจฟก็ได้บอกกับเอิร์ธไปว่าถ้าเกิดขัดขืนคำสั่งเขาอีกเขาจะไม่ยอมปล่อยให้เอิร์ธลอยนวลต่อไปแน่ๆถ้าตัดภาพเข้าไปด้านในหลังจากที่มีทหารพยายามที่จะบุกเข้ามามันก็ทำให้เดอริกกับพรรคพวกเริ่มวิตกกังวลกันอยู่ไม่น้อยแต่ก็ยังโชคดีที่ไม่นานนักรถ เอส ยู วี ที่พวกเขาขอไปก็ได้เดินทางมาถึงแต่ยังไงซะพวกเขาก็ต้องลองตรวจสอบดูก่อนว่าเจฟไม่ได้เล่นตุกติกอะไรเดอริกเขาก็เลยเลือกให้นิกออกไปเหมือนเดิมและด้วยความที่เดอริกก็ใช้บอนนี่ไว้เป็นตัวประกันสุดท้ายนิกเขาก็เลยต้องยอมออกมาตรวจสอบตามที่เดอริกเขาได้สั่งมาซึ่งในตอนที่นิกเขาได้เดินออกมาแล้วปรากฏว่าก็ได้มีเจ้าหน้าที่มากมายต่างจับจ้องปืนมาที่เขาส่วนทางฝั่งเจฟก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้นิกบอกมาว่าด้านในมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สุดท้ายตัวของนิกที่มีเรื่องมากมายอยู่ในหัวในท้ายที่สุดนิกเขาก็ทนต่อไปไม่ไหวนิกได้ตะโกนบอกไปว่ามีใครบางคนจับตัวภรรยาเขาไปแล้วพระเอกของเราก็ต้องการรู้เหมือนกันว่าเจ้าพวกนั้นเป็นใครกันแน่แต่ในตอนนี้ทางด้านของเจฟก็ยังหาตัวไอมาด้าไม่เจอเลยนั่นก็เลยทำให้นิกยิ่งรู้สึกหงุดหงิดเข้าไปอีกสุดท้ายก่อนที่พระเอกของเราจะเดินกลับเข้าไป นิกก็ได้หันมาพูดกับเจฟเอาไว้ว่าให้รีบจัดการกับเรื่องนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไม่รีบทำต้องมีคนตายจากเรื่องนี้อีกแน่ๆแต่แล้วในตอนที่นิกเขาหันหลังกลับทางฝั่งเอิร์ธที่กลัวว่านิกจะบอกข้อมูลของเขากับเจฟจนมันอาจจะสาวมาถึงตัวเขาเองก็ได้เอิร์ธเขาก็เลยวิทยุบอกให้มือ sniper ยิงจัดการกับนิกไปเลยและถึงแม้ว่าเจฟเขาพยายามจะเอาตัวเข้ามาขวางเอาไว้แต่สุดท้ายนิกเขาก็ได้ถูกยิงจนล้มลงไปนอนกองกับพื้นและในเวลาเดียวกันนั่นเองหลังจากที่เกิดการปะทะกันขึ้นทางตำรวจก็ได้ตัดสินใจส่งให้หน่วยสวาทเข้ามาจัดการกับพวกของเดอริกด้านในซึ่งด้วยความที่ทางฝั่งตำรวจก็มีจำนวนและอาวุธที่ครบมือมากกว่าในท้ายที่สุดพวกเขาก็เลยสามารถจัดการกับไนเจลไปได้ส่วนทางฝั่งบิลลี่ในตอนที่เขาถามเดอริกว่าจะเอายังไงกันต่อปรากฏว่าบิลลี่ก็ได้ถูกเดอริกหักหลังยิงจัดการลงไปเหมือนกันหลังจากนั้นเดอริกเขาก็ถอดเสื้อออกจนเผยเห็นเสื้อของวิลที่อยู่ด้านในซึ่งในตอนที่ตำรวจพากันบุกเข้ามาเดอริกเขาก็แกล้งทำท่าทีว่าเป็นวิลพร้อมกับบอกให้พวกหน่วยสวาทเข้าไปจัดการกับพวกโจรที่เหลือและเดอริกก็ได้ใช้จังหวะที่ทุกคนกำลังชุลมุนอยู่นี้ทำการขับรถของทางตำรวจหลบหนีไปอย่างลอยนวลส่วนทางด้านเอิร์ธที่รีบเข้ามาค้นหาฮาร์ดไดรฟ์ที่เขาต้องการที่สุดแต่ไม่ว่าจะหาขนาดไหนเอิร์ธก็ไม่เจอฮาร์ดไดรฟ์ที่ว่าเลยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เอิร์ธเขาจะหาไม่เจอเนื่องจากในตอนนี้เดอริกได้เอาฮาร์ดไดรฟ์หลบหนีไปแล้วนั่นเองหลังจากที่เอิร์ธเขาหาฮาร์ดไดรฟ์ไม่เจอแล้วเอิร์ธก็ได้นำเรื่องนี้มาบอกให้กับยูริได้รู้แถมเขาก็ได้บอกเรื่องที่คนของยูริได้จับตัวอแมนด้าไปแล้วด้วยซึ่งพอยูริเขาได้รู้เรื่องของอแมนดายูริก็ได้รีบโทรกลับไปบอกคนของเขาว่าให้ปล่อยตัวอแมนด้าไปซะเนื่องจากนิกสามีของเธอก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยในท้ายที่สุดอแมนดาเธอก็เลยถูกปล่อยตัวมาอย่างปลอดภัยส่วนทางฝั่งนิกสามีของเธอที่ถูกยิงในตอนนี้เองเขาก็กำลังถูกพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้นิกก็ถูกคนของยูริสั่งเอาไว้ว่าภายในครึ่งชั่วโมงนิกต้องเอาฮาร์ดไดรฟ์กลับมาเก็บที่เดิมให้ได้ประจวบกับนิกเขาก็ไม่รู้ว่าอแมนด้าถูกปล่อยตัวไปแล้วทำให้ในตอนที่พระเอกของเราฟื้นขึ้นมานิกเขาก็ได้กระโดดลงมาจากรถพยาบาลและก็วิ่งออกไปอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อหาทางเอาฮาร์ดไดรฟ์กลับมาให้ได้ตัดภาพสลับกลับไปที่เดอริกหลังจากที่หลบหนีไม่ได้แล้วเขาก็ได้โทรไปหาเอิร์ธอีกรอบหนึ่งเพื่อบอกว่าตอนนี้ฮาร์ดไดรฟ์อยู่กับเขาแต่ปรากฏว่าคนที่รับสายก็ได้ดันกลายเป็นยูริพอเดอริกเขารู้ว่าไม่ใช่เอิร์ธเดอริกเขาก็ตัดสายทิ้งพร้อมกับขับรถกลับมาที่แมนชั่นของเขาในทันทีแต่ทว่าก่อนที่เดอริกเขาจะกลับมาปรากฏว่าทางฝั่งนี้เขาก็ได้นึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในตอนต้นเรื่องซึ่งในตอนนั้นเขากับภรรยาก็ได้ขับรถมาที่แมนชั่นแห่งนี้ในตอนนั้นเองก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาตัดหน้ารถของพวกเขาอย่างกระทันหันและพอนิกเขาลองนึกดูชายคนนั้นก็คือตัวของเดอริกนั่นเองอันนั้นเลยทำให้นิกเขาตัดสินใจมาดักรอเจอเดอริกที่นี่และสุดท้ายมันก็เป็นไปตามที่นิกเขาได้คาดการเอาไว้เพราะว่าทางฝั่งเดอริกก็ได้ขับรถกลับมาที่นี่จริงๆและแล้วหลังจากที่เดอริกเขากลับมาถึงเดอริกเขาก็ได้เอาฮาร์ดไดรฟ์พร้อมกับปืนของตัวเองเก็บไว้ที่หลังรถพอเสร็จแล้วเดอริกก็ได้เดินกลับขึ้นไปที่ห้องของเขาแต่พอเดอริกได้เข้าไปในห้องของตัวเองปรากฏว่าทางฝั่งยูริก็ได้มานั่งรอเขาอยู่ก่อนแล้วและพอยูริเขาได้เจอกับเดอริกยูริก็ได้เค้นถามไปว่าฮาร์ดไดรฟ์ของเขามันอยู่ที่ไหนทว่าทางฝั่งเดอริกที่เก็บฮาร์ดไดรฟ์ไว้ที่รถมันก็เลยทำให้เขาสามารถเล่นแง่กับยูริได้อยู่ทางฝั่งเดอริกเขาได้ต่อรองกับยูริโดยที่เขาก็จะยอมมอบฮาร์ดไดรฟ์ให้ถ้าเกิดยูริยอมจ่ายให้กับเขาซึ่งสุดท้ายแล้วด้วยความที่ฮาร์ดไดรฟ์มันก็สำคัญกับยูริมากๆยูริเขาก็เลยเลือกยอมจ่ายเงินให้กับเดอริกไป ส่วนเดอริกที่ได้เงินไปแล้วเขาก็ได้พายูริเดินกลับมาเอาฮาร์ดไดรฟ์ที่รถแต่ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นนิกที่แอบดูอยู่นิกก็ได้ใช้โอกาสในตอนที่เดอริกเดินกลับเข้าไปในห้องเข้ามาขโมยฮาร์ดไดรฟ์ของยูริออกไปจากรถของเดอริกแล้วทำให้ในตอนที่เดอริกเขาลงมาเปิดรถเดอริกเขาก็ตกใจมากๆที่ไม่มีฮาร์ดไดรฟ์อยู่ในนี้และถ้าเกิดเขาไม่มีฮาร์ดไดรฟ์ให้ตัวเขาเองก็ต้องถูกจัดการแน่ๆเดอริกก็เลยตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาเปิดฉากยิงใส่ฝั่งของยูริไปก่อนเลยแต่ก่อนที่เดอริกเขาจะได้ลงมือจัดการกับยูริปรากฏว่าทั้งฝั่งนิกก็ได้กระโจนเข้ามาขวางเขาเอาไว้ซึ่งพอนิกเขาได้กระโดดเข้ามาทั้งสองคนก็เลยได้ต่อสู้กันแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทางฝั่งเดอริกที่ได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าเขามีร่างกายที่กำยำกว่านิกนั่นเองทั้งสองคนได้ต่อสู้กันไปสักพักหนึ่งและแล้วในท้ายที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ตั้งใจจะใช้ปืนที่ตกอยู่หยิบขึ้นมายิงจัดการกับทั้งคู่ทว่าก็เป็นทางฝั่งของนิกที่เร็วกว่าเดอริกทำให้เดอริกเขาได้ถูกนิกจัดการลงไปจากเหตุการณ์นี้แต่ทว่าถึงแม้ว่านิกเขาจะสามารถจัดการกับเดอริกไปได้นิกเขาก็ไม่สามารถช่วยชีวิตของยูริไว้ได้อยู่ดีแต่ยังไงซะเรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดมันก็ได้จบลงไปแล้วซึ่งต่อมานิกก็ได้เอาฮาร์ดไดรฟ์ที่ได้มามอบให้กับพี่ชายที่เป็นสายสืบไปและจากรายชื่อภายในนั้นมันก็ทำให้เดวนพอร์ตทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆเพื่อเป็นการตอบแทนเดวนพอร์ตก็เลยนำเงินส่วนหนึ่งมามอบให้กับน้องชายของเขาเอาไว้ซึ่งในตอนนี้เองนิกก็กำลังต่อเตียงให้กับลูกชายของเขาอย่างมีความสุขและสุดท้ายแล้วตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง Pawn รุกฆาตคนปล้นคนโดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าตัวหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสุดท้ายนี้ก่อนที่พวกเราจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะขอบพระคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ